ให้เราใส่หัวกะทิเลยค่ะ ต้องรอให้เดือดก่อนนะ เราถึงค่อยใส่ส่วนของหัวกะทิค่ะ จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ เราก็ทานเจมาหลายวันแล้วนะ เริ่มที่จะเบื่อเมนูอาหารข้าวแล้วใช่ไหมวันนี้ค่ะ อุ๋ยก็เลยมีเมนูขนมจีนน้ำยาเห็ดเจมาฝากค่ะทำไม่ยากเลยนะ หลายๆคนคิดว่ายากนะ แต่วันนี้ค่ะสูตรที่อุ๋ยทำนะ เป็นสูตรที่อุ๋ยทำขายอยู่แล้วนะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะใช้กะทินะกะทิหัวกะทิไม่ใส่น้ำ1 กิโลค่ะ แล้วหางนะ เราก็บอกแม่ค้าเขาว่าเราขอหางนะน้ำเยอะหน่อย นี่เลยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ หัวไม่ใส่น้ำนะหัวไม่น้ำค่ะ ส่วนหางค่ะ ก็น้ำเยอะหน่อยนะ ซึ่งหางเนี่ยประมาณสัก2 กิโลได้นะอุ๋ยก็แค่ประมาณนะ พอบอกแม่ค้าว่าเราจะทำน้ำยากะทิเขาก็จะรู้เลยนะว่าส่วนของหางเนี่ยน้ำเยอะหน่อย แล้วนี่เลยค่ะพริกแกงค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้เป็นพริกแกงสำเร็จนะ ถามว่าถ้าเราไม่ใช้พริกแกงสำเร็จได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้อุ๋ยเอาวิธีและขั้นตอนการทำแบบง่ายๆมาฝากค่ะ ใครๆก็จะได้ทำได้นะพริกแกงเผ็ดเจค่ะ ก็ช่วงเจช่วงนี้คือหาง่ายค่ะสำหรับถ้าเกิดเราทำนอกเทศกาลเดี๋ยวอุ๋ยจะทำสูตรแบบไม่ใช้เครื่องแกงให้นะ เดี๋ยวรอให้ เลยเจไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดเลยเจไปแล้วอะพริกแกงพวกนี้คือจะหาซื้อยากค่ะ ช่วงนี้หาซื้อง่ายนะ เราก็ซื้อแล้วก็ทำสะดวกดีค่ะ จะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดเจนะคะ2 ขีดค่ะ เราก็ซื้อมาถุงหนึ่งเนาะ2 ขีดแบบนี้เลยค่ะ200 กรัมนะ เห็ดหอมค่ะ4 ดอก เห็ดหอมไม่ใส่จะทำให้น้ำยาของเราไม่หอมนะ เคล็ดลับตรงนี้เลยค่ะ เพราะเครื่องแกงเขาจะไม่มีพวกหอมกระเทียมอะไรพวกนี้มันจะทำให้ไม่หอมนะ นี่เลยค่ะ เราจะเพิ่มความหอมด้วย เห็ดหอม แล้วก็เพิ่มกระชายค่ะ300 กรัมกระชายนะ300 กรัมค่ะ หั่นนะ ส่วนของเง่าเราอย่าทิ้งค่ะ เง่าเราปอกเปลือก แล้วเราก็นำมาใช้ด้วยเลยนะ หั่นเพื่อจะนำมาปั่นรวมกันนะ นี่ค่ะ ส่วนของเง่าเขานะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ แทนเนื้อปลานะ อุ้ยก็จะใช้1 กิโลค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะ ให้เรานำเห็ดหอมค่ะ แล้วก็กระชายนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปั่นนะ อุ้ยจะใช้ ส่วนของหางกะทิปั่นค่ะ ตักใส่ไปเลยค่ะ ใส่ในปริมาณที่พอปั่นได้ค่ะ เราก็นำปั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราปั่นแล้วนะ เราก็จะละเอียดแบบนี้แล้วค่ะ เราตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่หัวกะทินะลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวหัวกะทิประมาณนะ อุ๋ยจะใช้ประมาณ1กระบวยค่ะ แล้วเราก็ใส่เกลือค่ะ การใส่เกลือลงไปน่าจะทำให้หัวกะทิของเราแตกมันเร็วค่ะ อุ๋ยก็จะใส่ไปก่อนเลย 4 ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่กะทิของเราแตกมันแล้วนะ เราก็ใส่ส่วนของเครื่องแกงเราลงไปเลยค่ะ ใครทำครึ่งกิโลก็ลดปริมาณของพริกแกงได้เลยนะ 1 ขีดก็พอค่ะ ขั้นตอนนี้นะ เราจะหรี่ค่ะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นนะ เครื่องแกงกระเด็นค่ะ แล้วเราหมั่นคนค่ะ จะได้ไม่กระเด็นนะ เราจะผัดเครื่องแกงของเรานะ ให้มีสีออกแดงเลยนะ ให้สีของพริกแกงเราเปลี่ยนสีค่ะ ไม่อย่างนั้นจะไม่หอมนะ ให้เพื่อนสังเกตจากสีที่อุ๋ยผัดแล้วกัน เผื่อใครที่จะบอกว่าขั้นประมาณไหนจะใช้ได้นะ สังเกตค่ะว่าสีเขาจะยังไม่ออกแดงแจ๊ดนะ นี่ค่ะ เราจะเคี่ยวนะ จนกว่าพริกของเราค่ะ จะเป็นสีเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแบบนี้นะ ให้สังเกตดูค่ะ ก็ใส่ส่วนของกระชาย แล้วก็เห็ดหอมที่เราปั่นไว้สักครู่นี้ลงไปเลยนะ น้ำใช้หัวกะทินะล้างค่ะ นี่ค่ะ ล้างโถเลย ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเคี่ยวนะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมก่อนนะ เคี่ยวสักพักนึงก่อนค่ะ ส่วนของ เห็ดนะ เราปั่นเลยค่ะ แทนเนื้อปลานะ จะได้ฟูค่ะ หางกะทิลงไปเลยค่ะ เราใส่หางกะทิลงไปพอที่จะปั่นได้นะ นี่ค่ะ หลังจากเราปั่นเห็ดเสร็จแล้วนะ เราก็นำมาเทใส่เลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะ เห็นไหม ข้นเหมือนเนื้อปลาเลยค่ะ แล้วก็ใช้หางกะทิส่วนที่เหลือนะ ล้างเนาะ จะได้ ข้นๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เราจะได้กลิ่นหอมของกระชายแล้วนะ เราก็มาใส่ส่วนของเกลือค่ะ เพื่อจะปรุงรสนะ นี่ค่ะ เราจะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพราะว่าเห็ดเราไม่ได้มีเนื้อหวานเหมือนเนื้อปลานะ ดังนั้นค่ะ เราจะเพิ่มความหวานและความกลมกล่อมด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ 2ช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวเครื่องแกงเสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของหางกะทิแล้วก็เห็ดที่เราปั่นเมื่อสักครู่นะ เรานำมาต้มเลยค่ะ แล้วเราก็มาใส่ส่วนของเครื่องแกงที่เราผัดไว้แล้วนะ นี่ค่ะ เห็นไหมว่าข้นๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับถ้าเกิดใครไม่ชอบทานแบบน้ำยาข้นๆนะ เราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้อีกเลยนะ น้ำสะอาดเลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้ความมันของกะทิ ก็ให้ลดปริมาณของเห็ดนางฟ้าลงได้นะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลยค่ะ ถ้าเราชอบแบบข้นๆนะ นี่ค่ะ เราจะได้น้ำยาข้นๆเลย แบบนี้นะ เวลาวิทำวิคิดว่าถ้าเกิดข้นๆเนี่ย เวลาเราทานค่ะ มันจะได้เกาะเคลือบตัวเส้นแล้วก็ผักนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนของเครื่องแกงที่เราผัดเมื่อสักครู่นะ รวมกับเห็ดที่เราผสมไปแล้วนะ ให้เราใส่หัวกะทิเลยค่ะ ต้องรอให้เดือดก่อนนะ เราถึงค่อยใส่ส่วนของหัวกะทิค่ะ รอให้เดือดเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ